สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ leader think ช่องไอเดียลงทุนพอดแคสต์ที่จะมาย่อยเรื่องราวเทคโนโลยีและการลงทุนที่ซับซ้อนให้กลายเป็นเรื่องง่ายที่คุณก็เข้าใจได้ครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงนวัตกรรมที่จะเปลี่ยนโฉมอุตสาหกรรมการเงินนั่นก็คือควอนตัมคอมพิวติ้งควอนตัมคอมพิวติ้งอาจฟังดูเป็นเรื่องไกลตัวแต่ตอนนี้กำลังก้าวเข้าสู่เฟสการวิจัยและพัฒนาแอปพลิเคชันอย่างจริงจังและล่าสุด HSBC ได้สร้างความก้าวหน้าครั้งสำคัญในภาคการธนาคารควอนตัมคอมพิวติ้งทำงานอย่างไรหัวใจสำคัญของควอนตัมคอมพิวติ้งอยู่ที่สิ่งที่เรียกว่าควบิต แตกต่างจากบิตในคอมพิวเตอร์ทั่วไปที่สามารถเป็นได้แค่0หรือ1เท่านั้นควบิตสามารถเป็นได้ทั้ง0และ1ในเวลาเดียวกันหรือที่เรียกว่าภาวะซ้อนทับความสามารถนี้ทำให้ควอนตัมคอมพิวเตอร์สามารถประมวลผลข้อมูลได้รวดเร็วกว่าคอมพิวเตอร์แบบดั้งเดิมอย่างมหาศาลเพราะสามารถคำนวณแบบขนานได้ไม่ใช่เรียงลำดับทีละขั้นตอน HSBC กับการประยุกต์ใช้ควอนตัมคอมพิวติ้ง HSBC ได้นำเทคโนโลยีนี้มาใช้ในการคาดการราคาซื้อขายพันธบัตรและพบว่าสามารถเพิ่มความแม่นยำได้ถึง34%ซึ่งถือเป็นตัวเลขที่มีนัยสำคัญอย่างมากสำหรับสถาบันการเงินที่ต้องการเพิ่มประสิทธิภาพและผลกำไร HSBC ได้ร่วมมือกับ IBM โดยใช้คอมพิวเตอร์ควอนตัมที่ล้ำสมัยที่สุดของ IBM ที่ชื่อว่า Heron อนาคตของควอนตัมคอมพิวติ้งในภาคการเงิน HSBC ไม่ใช่รายเดียวที่ให้ความสนใจกับเทคโนโลยีนี้ธนาคารยักษ์ใหญ่บนวอ l ล Street อย่าง JP Morgan และ City ก็กำลังลงทุนใน Quantum Computing เช่นกันศักยภาพของ Quantum Computing นั้นกว้างขวางมากไม่ใช่แค่การเพิ่มประสิทธิภาพในตลาดเท่านั้นแต่ยังรวมถึงการตรวจจับการช่อโกง Fraud Detection ด้วยความสามารถในการประมวลผลข้อมูลจำนวนมหาาลจะช่วยให้ธนาคารสามารถระบุรูปแบบการช่อโกงที่ซับซ้อน ได้รวดเร็วการเข้ารหัส Encryption Quantum Computing สามารถสร้างระบบการเข้ารหัสที่แข็งแกร่งขึ้นมากทำให้ข้อมูลมีความปลอดภัยสูงขึ้นมีการคาดการว่ารายได้จาก Quantum Computing ทั่วโลกจะเพิ่มขึ้นจาก4 0 0 0ล้านดอลลาร์เมื่อปีที่แล้วเป็นกว่า70ล้านดอลลาร์ภายในทศวรรษหน้าสปูติ i โมเ m e n t ของควอนตัมคอมพิวติง ผู้บริหารของ HSBC ถึงกับกล่าวว่านี่อาจเป็นสปูตนิ k โมเมนต์สำหรับควอนตัมคอมพิวติงซึ่งเปรียบเสมือนจุดเปลี่ยนสำคัญที่เทคโนโลยีนี้จะก้าวกระโดดไปอีกขั้นดรฮันนาฟลายนักคณิตศาสตร์ชื่อดังยังเปรียบเทียบควอนตัมคอมพิวติงกับการค้นพบกล้องโทรทัศน์ที่ทำให้เรามองเห็นสิ่งต่างๆในมุมมองใหม่ๆอย่างสิ้นเชิงความท้าทายและข้อจำกัดอย่างไรก็ตามยังมีข้อจำกัดและอุปสรรคอยู่ไม่น้อย 1. ค่าใช้จ่ายสูงเครื่องควันตั้มคอมพิวเตอร์มีราคาสูงมากและมีขนาดใหญ่ 2. ความซับซ้อนการใช้งานและบำรุงรักษาคว i บิตนั้นซับซ้อนมากต้องควบคุมอุณหภูมิให้ต่ำจัดเพื่อป้องกันการรบกวนข้อมูล 3. อัตราความผิดพลาดสูงคว i บิตมีความผันผวนสูงและมีอัตราความผิดพลาดในการคำนวณที่ต้องแก้ไข แม้จะมีความท้าทายนี้การก้าวหน้าของ HSBC ถือเป็นก้าวสำคัญที่ผลักดันให้ Quantum Computing ใกล้ความจริงมากขึ้นหากเพื่อนๆนนักลงทุนสนใจดูเนื้อหาต้นฉบับสามารถรับชมวิดีโอต้นฉบับได้ทางช่อง Bloomberg Podcast คลิกลิงก์ได้ที่คำอธิบายวิดีโอนี้และนี่คือทั้งหมดของ Leader Think ช่องไอเดียลงทุนในวันนี้ครับหวังว่าคุณผู้ฟังจะเห็นภาพใหญ่ของอนาคตพลังงานที่น่าตื่นเต้นนี้มากขึ้น อย่าลืมว่าการลงทุนที่ดีที่สุดคือการลงทุนในความรู้แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับเพื่อนเพื่อนนักลงทุนสามารถสนับสนุนช่องไอเดียลงทุนเพื่อเป็น,นกำลังใจให้กับทีมงานได้ด้วย4ช่องทางง่ายๆดังนี้หนึ่งกดติดตามกดไลค์กดแชร์หรือคอมเมนต์ใต้คลิป2สมัครเป็นสมาชิกช่องเพียง50บาทต่อเดือนเท่านั้น3ผ่าน qr code พร้อมเพย์ตามที่แสดงในหน้าจอนี้และ4ผ่านปุ่ม super แดงขอบคุณมากๆครับ